เปิดสูตรคู่หูลดริ้วรอยของ Aquaplus Series นวัตกรรมลดริ้วรอย ลดรอยตีนกาด้วยอนุภาคไตรเพปไทด์ฟื้นฟูเสริมสร้างความแข็งแรงให้เซลล์ผิว พร้อมเติมความชุ่มชื้นให้ผิวขณะหลับด้วย Sleeping Mask เข้มข้น จะดียังไงดูในรีวิวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GuruCheck ที่น่ารักทุกคนนะคะ ช่วงหลังเปปไทด์เป็น active ที่ได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะคุณ เพราะว่าเขาทั้งสามารถช่วยลดริ้วรอย ทั้งช่วยผิวเรียบเนียนกระชับผิวได้ด้วย คือคุณสมบัติหลักๆเขามาช่วยเสริมการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะ ก็ช่วยให้ผิวยืดหยุ่นเนาะที่สำคัญเนี่ยค่อนข้างอ่อนโยนเป็นมิตรกับผิวด้วย ก็เลยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับคนที่มีปัญหาริ้วรอย แต่ว่าผิวบอบบาง อยากเลี่ยงการใช้อนุพันธ์วิตามิน A รวมถึงไม่อยากเข้าคลินิก วันนี้ผมพาคุณมาเช็คสูตรเซ็ตคู่หูของแบรนด์ Aquaplus Series นะคะ เขาเป็นเซรั่มลดริ้วรอยนะคะ ที่มาพร้อมกับมาร์กหน้าสูตร anti aging นะ คือสูตรนี้ค่ะจุดเด่นก็คือว่าเขาใช้นวัตกรรมลดริ้วรอยนะ ที่บอกว่าออกฤทธิ์คล้ายกับการฉีดโบท็อกซ์เลย แล้วก็ทำออกมาเพื่อผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คสูตรกันเลยค่ะ สูตรแรกเป็นเซรั่มค่ะคุณ aquaplus Private Enrich Serum นะคะเขาได้ชื่อว่าเป็นเซรั่มโบท็อกซ์นะคะคุณมีสารออกฤทธิ์สำคัญที่เรียกว่า Syn 8เนี่ยค่ะ เป็นนวัตกรรมสารสกัดอนุภาคไตรเพปไทด์ที่มาช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงให้กับเซลล์ผิว สามารถลดริ้วรอยแล้วก็ทำให้ผิวหนีดูเนียนเรียบขึ้นได้ เขามีงานวิจัยนะคะ ให้อาสาสมัครแบ่งเป็น 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มที่ 1 อายุอยู่ระหว่าง 50-65 ปีจำนวน 57 คนนะคะ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยค่ะอายุน้อยลงมาคือ 21-35 ปีจำนวน 8 คน ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ต้านริ้วรอยที่มีสารสกัดของ Syn 8ความเข้มข้น 4% ผสมอยู่ เทียบกับยาหลอกเป็นเวลา 4 สัปดาห์นะคะพบว่ากลุ่มอาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ Syn 8เนี่ยค่ะมีริ้วรอยลดลงหลังทำการทดลองแค่ 4 สัปดาห์เอง สารออกฤทธิ์ตัวที่ 2 คือ Matrixyl นะคะเขาจัดเป็นโปรตีนขนาดเล็กที่ช่วยถนอมผิวนะมาช่วยเสริมคอลลาเจนให้ผิวเรียบเนียนนะคะ ตัว Matrixyl เนี่ยค่ะมีงานวิจัยว่าสามารถที่จะลดริ้วรอยล่องลึกนะคะ แล้วก็เพิ่มความหนาแน่นของอิลาสตินที่ผิวได้ทำให้ผิวยืดหยุ่นเนาะสารตัวที่ 3 ก็คือ oligopeptide 1ค่ะเป็นเปปไทด์ขนาดเล็กเหมือนตัว Matrixyl นั่นแหละเขาจัดว่าเป็น Youth Protein นะคะที่มาช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนอิลาสตินให้ผิวดูยืดหยุ่นขึ้น มีสารที่ชื่อว่า Fucus vesiculosus นะเขาเป็นสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ ความพิเศษก็คือว่าเขาใช้นวัตกรรมที่ชื่อว่า Soundsphere Aqua Skin เนี่ยค่ะมาทำให้เป็นอนุภาคระดับนาโนเขาทำให้มีขนาดเล็กนะคะ ก็จะสามารถช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นที่ผิวชั้นล่างทำให้ผิวดูแบบสุขภาพดีดูอิ่มน้ำขึ้นได้นะคะ แถมสูตรนี้ยังใช้นวัตกรรมที่ชื่อว่า Acne นะคะ เป็นการรวมสารออกฤทธิ์หลายตัวเลยค่ะ ที่มาช่วยลดปัญหาสิวนะ ช่วยลดเชื้อแบคทีเรียนะ ลดการอุดตัน แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนได้ด้วยค่ะคุณ เป็นสูตรที่ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะคุณที่กังวลว่าเอ๊ะจะแพ้สารเหล่านี้หรือเปล่าเนี่ยก็ใช้ได้
อันนี้หม่องอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ จะลองทาตัวเซรั่มดูเนาะเนี่ยค่ะ วิธีใช้ก็คือง่ายๆเลยนะหัวเขาเป็นแบบหัวปั๊มใช่ไหมเวลาใช้ก็แค่บิดให้ดังแกลก หัวปั๊มก็จะโผล่ขึ้นมา ตัวเซรั่มจะสีใสแบบนี้นะคะหนืดเล็กๆเนาะ คือเขาไม่กลิ่นเฉพาะตัวนะแต่มันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมอะค่ะ อันนี้คือเกลี่ยง่ายเลยนะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะผิวนะคะ เนี่ยแป๊บเดียวซึมละ เหมือนว่าชุ่มชื้นผิวดีนะ คือมันจะไม่ได้ความรู้สึกทาแล้วแห้งทันทีอะค่ะ เขาจะค่อยๆซึมผิวสักประมาณ 5 วินาที เวลาใช้เสร็จนะคะ เราจะเก็บเนี่ยเราก็แค่หมุนนะ เขาให้ดังแกลกแบบนี้เนี่ยค่ะ จบละ
หม่องแนะนำให้ใช้คู่กับสูตรมาร์กหน้านะคะ เขาจะเป็นเซตคู่หูกัน ก็คือ Aqua Plus Multi Peptide Rejuvenating Mask นะ ทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมว่าเป็น Sleeping Mask ที่เข้มข้นนะ มาช่วยเสริมประสิทธิภาพของเซรั่มโบท็อกซ์ตัวนี้ค่ะ สารหลักในสูตรเนี้ยเขาก็จะมีซินเอนะคะ ที่มาช่วยลดริ้วรอยเหมือนที่อยู่ในสูตรเซรั่มโบท็อกซ์แล้วก็เขายังใส่สารออกฤทธิ์อื่นนะมาเพิ่มอีกหลายตัวนะคะ อย่างสารตัวแรกก็คือ Salsphere Anti Aging Lift นะเขาเป็นนวัตกรรม Encapsulation นะคะเขารวมสารสกัดที่เป็นแบบพฤกษชาติเข้มข้นนะคะ แล้วก็อนุพันธ์คอลลาเจนเปปไทด์เนี่ยไว้หลายตัวเลย มาช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนอิลาสตินทำให้ริ้วรอยลึกเนี่ยดูจางลง สารอีกตัวที่น่าสนใจก็คือ argireline นะคะ เป็นสารที่มาทำหน้าที่ลดริ้วรอยนะ โดยที่คุณสมบัติเด่นของเขาคือสามารถไปลดการผลิตแล้วก็ลดการหลั่งสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่ควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้อบนใบหน้าเราเนี่ยค่ะทำให้ไม่เกิดริ้วรอยร่องลึกขึ้น มันเหมือนโบท็อกเลยเนาะ มีไนซีนาไมด์นะคะ ที่มาช่วยลดรอยดำรอยแดงสิวให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ส่วนนี้ก็ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ
ก่อนนอนอาบน้ำล้างหน้าทุกสิ่งอย่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวหม่องลองมาทา sleeping mask ดูค่ะ เนื้อมาร์กก็จะสีขาวข้นแบบนี้นะคะ กลิ่นจะหอมมันอ่อนแต่หมองว่าคล้ายกับตัวเซรั่มอยู่เหมือนกันนะกลิ่นเนี่ยค่ะหมองว่าเขาเกลี่ยง่ายดีนะ สบายผิวเลย พยายามเกลี่ยให้ไปในแนวเดียวกันนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าส่วนผสมเขาไม่ได้อันตรายอะไรเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นส่วนผสมที่ช่วยบำรุง ตรงซอกจมูกหมองก็ไม่เว้นนะ หลอดก็แบบกำลังดีนะพกไปต่างจังหวัดได้นะคะ เป็นหลอดบีบหมองจะรอให้เขาแบบซึมผิวเซ็ตตัวนิดนึงก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวก็ค่อยจะนอนนะคะ
หม่องใช้ทั้งเซรั่มแล้วก็ sleeping mask เนี่ยมาคู่กันหม่องว่าจะ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ ตัวเซรั่มเนี่ยใช้เป็นเช้าเย็นนะ ส่วน sleeping mask ใช้สัปดาห์ละ 2 ครั้งหม่องว่าผิวหม่องดูชุ่มชื้นขึ้นนะ ผิวไม่แห้งนะคะ และที่สำคัญเนี่ยริ้วรอยเวลาที่เราตื่นปกติก็จะมีรอยนอนทับหมอนใช่ไหมหม่องว่าตอนที่ตื่นเนี่ยริ้วรอยดูน้อยลง และที่สำคัญก็คือสบายผิวนะคะ เวลาที่ใช้ก็ไม่เหนอะหนะจนติดหมอน ไม่ระคายเคืองด้วยนะหมอว่าจริงๆ คนที่นอนในห้องแอร์ sleeping mask ใช้มากกว่าสัปดาห์ละ 2 ครั้งก็ได้นะ ให้ใช้คู่กับตัวเซรั่มเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยลดริ้วรอยให้ผิวดูสุขภาพดีไวขึ้น ผ่านการทดสอบทางแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านการทดสอบแล้วว่ามีการระคายเคืองต่ำเนาะคุณที่กังวลเรื่องนี้ก็มั่นใจได้ ถ้าเป็นตัวเซรั่มนะคะ Aquaplus Private Enrich Serum เนี่ยค่ะ ขนาด 30 มิลลิลิตรนะ ราคา 1,390 บาท ส่วนตัว Aquaplus Multi Peptide Rejuvenating Mask เนี่ยค่ะ ไซส์ที่หมองใช้เนี่ย 30 กรัมนะคะ ราคา 790 บาท คุณที่สนใจก็สามารถซื้อได้ที่วสันต์นะคะ ทั่วประเทศเลย ที่เว็บไซต์ของ Aquaplus เอง ที่ Lazada Shopee แล้วก็ Konvy ก็มีนะคะ บอกว่าเขาเป็นเซตคู่ที่รวมสารสกัดหลายตัวมาช่วยเรื่องริ้วรอยเนาะแล้วก็มีนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาช่วยกันด้วย ก็อย่างที่บอกไปแต่แรกนะคะว่าเหมาะสำหรับตอบโจทย์คนที่อยากจะลดริ้วรอย ไปใช้อนุพันธ์วิตามิน A อาจจะรู้สึกว่าระคายเคือง หรือว่าไม่อยากเจ็บตัวไม่อยากเข้าคลินิกไปฉีดโบท็อกซ์คราวนี้ถ้าถามว่าเทียบกับโบท็อกตรงๆเหมือนกันไหมหมองว่าด้วยความที่เขาเป็นสกินแคร์เนี่ยเขาต้องใช้เวลาในการทาสม่ำเสมอพอสมควรเขาจะไม่ได้ออกฤทธิ์เร็วเหมือนกับแบบฉีดโบท็อกที่ 2-3 วันก็รู้เรื่องแล้วถือว่าเป็นอีกขั้นของสกินแคร์ที่น่าสนใจนะคะแถมยังมีนวัตกรรม Acne ที่มาช่วยลดสิวลดการสะสมของแบคทีเรียเนาะก็ถือว่าครอบคลุมปัญหาผิวแบบหลายๆด้านเลยใครลองใช้เซ็ตคู่ดูแลผิวของ Aqua Plus Set นี้แล้วอย่าลืมมาเม้าท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหมองก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GuruCheck วันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วนะคะ